สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่าสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนเด็ดกับมีเรื่องมาเว้าอยู่ประมาณสองประเด็นหลักๆครับผม ประเด็นแรกก็คือกสิเว้าคือพี่น้องครับ นี่แหละครับผมว่านี่คือแหละ คือความเป็นมืออาชีพ นี่ไม่ใช่ศิลปินสมัครเล่นเลยเด้ เป็นหยังผมคือวางสันพี่น้อง นี่คือผมใส่คำว่าศิลปินมืออาชีพได้เลยครับ คนนั้นคือไผครับผม คนนั้นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นหยังคือวางสัน พี่น้องสังเกตจำได้บ่ครับ คลิปที่หลายๆท่านได้นั่งเบิ่งนั่งฟังครับ มือว่านก่อน ไปใส่เสียง ใส่เสียงป๊าดเหมือนมือจนคำ ใส่เสียงเสร็จแล้วอีหยังเกิดขึ้นต่อ มาร้องต่อ พอมาฮ้องต่อพี่น้อง อีหยังเกิดขึ้นต่อพี่น้อง พอมาฮ้องต่ออีหยังเกิดขึ้นคือหลาน้อย ก็มาเล่น พอมาเล่นคอนเสิร์ตต่อเสร็จปุ๊บอีหยังเกิดขึ้นก็คือ การพักผ่อน แล้วยังมาเล่นต่อก็คือดึกแล้ว พอมาพักผ่อนแล้วดึกต่ออีหยังเกิดขึ้นตื่นเช้ามาถ่าย เอ็ม วี ป๊าดฮ้องเพลง อัดเสียงเมิดมือ อัดเสียงแล้วมาเล่น เล่นก็ฮ้องเพลงหลายอีกบัดนี้พอแฮงฮ้องหลายต่อปุ๊บอิหยังเกิดขึ้นต่อ ฮู้บ่ครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาเล่น เอ็ม วี ป๊าดคือคือหลาน้อยเอาเวลาใดพัก นี่เขาเรียกว่าความรับผิดชอบล้วนๆ เอาเวลาใดพักบ่ต้องพูดถึงเลย เสร็จแล้วตกกลางคืน มาเล่นที่ศรีสะเกษต่อ ป๊าดคือคือ พี่น้องคิดเอานะ ผมผมพูดให้ฟังเลยว่าตรงนี้ลองคิดดีๆ ศิลปินบางท่านร้องไม่กี่เพลงก็เหนื่อยเด้ คือเสียงก็คือไปหลาน้อยฮ้องเพลงหลาย อัดเสียง ถ่าย เอ็ม วี เมิดมือแล้วก็มาเล่นมื้อนี้หลาน้อยคือจะได้พักเต็มที่ครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง คอมเมนต์ให้เนี่ย คอมเมนต์ส่งกำลังใจถึงหลาน้อยเนี่ย ผมว่าหลาน้อยเป็นค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพท่านหนึ่ง หลาน้อยสู้อีหลีนะครับพี่น้อง ถ้าไม่มืออาชีพจริงๆนี่คือมีงอแงเลยเด้ครับ เชื่อบ่ครับพี่น้อง นี่คือความเป็นศิลปินมืออาชีพเลย เพราะว่าการที่สิเฮ็ดจังซี่ได้ต้องมืออาชีพอีหลี ถ้าไม่มือมือมืออาชีพอีหลีสิเฮ็ดบ่ได้เลย คือพี่น้องก็ไล่เบิ่งที่หลาหลาน้อยเอาเวลาใดพัก ศิลปินหลาย ๆ ท่านต้องใช้เวลาพักผ่อน ส่วนหลาน้อยโอ้ยไล่มาเลยครับอัดเสียงแล้วก็มาเล่นเล่นเสร็จแล้วก็เดินทางเดินทางมากับไทย เอ็ม วี ทางวีก็เล่นเมื่อนี้คือสินอนคักอยู่ดอกครับพี่น้องส่งกำลังใจให้หลาหน่อยหลายๆครับมีโอกาสส่งมาส่งมาครับคอมเมนต์มาส่งกำลังใจเพื่อวันหนึ่งหลาน้อยมีโอกาสเขามาเบิงช่องหนุ่มอุบลคอเลจก็สิได้มาเบิงอ่านพอของความที่กำลังใจพี่น้องส่งมาครับผมว่านี่คือความเป็นมืออาชีพโอ้นี่แหละหลายๆท่านมองว่าหลาน้อยดังอย่ามองสำนันครับ ดูการทำงานของหลาน้อยก่อนที่จะดัง ดังแล้วดังยังไงให้คนติดตามไม่หนีใส่คำว่าบ่หนีเลยเด้แล้วยิ่งจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ความเป็นมืออาชีพ บ่ว่าสิเป็นการฮ้องก็ดี แม่นบ่ครับพี่น้องการวางตัวการประพฤติตัว ความเป็นมืออาชีพในการทำงานการอัดเสียงบ่มีงอแงแม้กระทั่งเขากรุงเทพ ไปถ่าย ทำอยู่ทางกรุงเทพแม่นบ่ครับถ่ายรายการทางกรุงเทพ นี่คือสู่อีหลี อย่ามองว่าโอ้ยคนดังดังแล้วเนาะดังบ่แม่นบ่มีส่ำนั้นครับมีหลายกว่านั้นหลาน้อยรับผิดชอบสูงมากนะ บ่แม่นว่าดังแล้วจังซั่นจังซี่บ่ได้ครับต้องมองให้ดีว่าการรับผิดชอบทำงานสูงมาก หลาน้อยเป็นคนที่ว่าค่อนข้างที่จะมีความรับผิดชอบสูงสุดๆเลยผมยอมรับเลยว่านี่คือบุคลากร อย่างน้อยคือมีความรู้ตรงนี้ ความรู้คืออย่างคือว่ามีความรู้ตรงนี้เป็นยังหนุ่มโอนก็เลยต้องวางสัน นี่เขาเรียกประสบการณ์ ประสบการณ์นี่อย่างผมบอกครับวันหนึ่งถ้าหลาน้อยขึ้นไปเป็นหัวหน้าวงหัวหน้าทีมแม้กระทั่งคือบอสโจบอกว่าเออพ่อเฒ่าแล้วเด้อหลาเบิงซอยกันเบิงน้อง ลำแพนลำเพื่อน หลาจะมองเห็นจุดนี้เลยว่าศิลปินการเดินทางการร้องการลำหลาสิมองขาดเลยว่าต่อไปนี้หลาสีสามารถปกครองคนได้ เพราะอย่างประสบการณ์ไงความรู้ที่ผมใส่คำว่าความรู้ตรงนี้ ความรู้จากประสบการณ์ประสบการณ์คือการปฏิบัติจริงเรียนรู้จริงพบเจอจริงเข้าใจจริงการเหนื่อยการลำบากตรงนี้การกินการนอน นี่คือการ การที่เขาเอ่นนี่แหละการสะสมประสบการณ์ มือหนึ่งพอโจเมโนดว่า ลูกเบิงซอยพอเนี่ยพอเฒ่าแล้ว เบิงซอยน้องเคลียร์กันบริหารงานซอยกันนี่ไง ผมถึงบอกว่าสะสมวันนี้จะเห็นไปเรื่อยๆหลาน้อยสิมองเห็นไปเรื่อยๆประสบการณ์ที่ค้นพบประสบการณ์ที่เจอแม้กระทั่งการสอนของพ่อของแม่ก็ดี นี่คือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์โดยตรง หลาน้อยมีมีหลายอย่างที่ต้องคิดพี่น้องอย่าคิดว่าแม่นบอกครับพี่น้องผมบอกถือบ่แม่นว่าหลาน้อยสิใส่ชีวิตฮ้องเพลงแล้วก็นอนบ่แม่นหลาน้อยวางแผนการมองหลาน้อยสิศึกษาเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว ฉลาดแต่ไม่พูดจะเก็บเงียบๆศึกษาว่าเหมือนเหมือนครูเอครูปอก็ดีทำอะไรบ้างหลานแนมนะบ่แม่นว่าสิบ่ฮู้เด้แม้กระทั่งผมสังเกตการสอนของครูมอนอิงนี่ไม่ธรรมดานะ สอนหลาหลาต้องยังซี่ยังซี่บ่แม่นอย่าทำอย่างนี้ ผมฟังแม้กระทั่งแม่หน่อยก็ดี ผมว่านี่คือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ อนาคตหลาหน่อยบ่ธรรมดา เชื่อบ่ครับพี่น้อง นี่คือการค้นพบเจอจริง เมื่อนึงหลาน้อยขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ เด็กน้อย สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สมมุติเขามาสมัครหลาสิมองออกเลยว่า เด็กขนาดนี้ต้องทำยังไง ดูแลยังไง ประประพฤติยังไง แม้กระทั่ง เอาง่ายผมว่าได้ว่าอวยหลาเด้อบอกจากใจเหมือนหลาหูเลยว่า พ่อโจจะรับศิลปินรับแบบไหน หลาถึงบอกว่าร้องเลยอย่ากักคำนี้ใช้ได้เลยนะ ยังใช้ได้ศิลปินที่จะไปออดิชั่น เชื่อเลยคำนี้ที่หลาน้อยหลาน้อยรู้นิสัยพ่อโจเลย ว่าพ่อโจชอบคนร้องเพลงประมาณไหนบอกง่ายๆ คืออย่ากัก แต่ว่าถ้าพูดมากกว่านั้นเดี๋ยวก็จะว่าเจ้าอวดรู้เจ้าฮ้องดียังซั่นซี่บ่แม่นหลาเลยใช้คำว่าอย่ากัก เพราะคำว่าไม่กักบอสโจรับ เขาเรียกว่ารู้จุด แค่ติ๊กเดียวก็คือหูกันนะภาษาบ้านเฮามองตาก็รู้ใจล่ะภาษาบ้านเฮาหลาน้อยก็ฮู้อยู่แล้วว่าบอสโจชอบคนแบบไหน ศิลปินแบบไหนร้องเพลงแบบไหนแม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คืออุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดาอนาคตผมติดตาม ถ้าพี่น้องมีโอกาสมื้อหนึ่งผ่านไปห้าปีสิบปีกลับมาเบิ่งคลิปนี้ก็ผมก็ยังบอกยืนยันว่านี่คือของจริงบ่ธรรมดา และอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องที่บ่เว้าบ่ได้เลยคือเรื่องของแองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋ง เรื่องที่สองที่ผมสิเว้าวันนี้ เอาตรงๆคือมันหมดยุคหรือยัง เอาจากใจเลยนะ คือคุณทำเพื่ออะไร คุณได้อะไร ลองคิดวิเคราะห์เบิ่งดีๆว่า บุคคลที่คิดและประพฤติตัวแบบนี้ ไม่ดี มันหมดยุคแล้วพี่น้องหนึ่งอ่ะ โอ้ยบ่อยากใส่คำนี้นะ คือเจ้าบ่แม่นลูกผู้ชายพอซะไป เอาคำตรงๆนี่แหละบ่ต้องอ้อมไกล ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริง หรือนักเลงจริง คุณไม่ทำแบบนี้หรอก จริงๆ เจ้านี่คือแบบนักเลงต่อหน้าหมู่นะ แต่ลับหลังบ่ได้หนังสือบ่ได้เรื่อง คือการกระทำอย่างเงี้ยไม่ได้เรื่อง เจ้ามักไผบ่มักไผเจ้าย่างไปคุยเลย อย่างน้อยเขาก็จะได้คุยมีเหตุมีผล เจ้าคือจังซั่นจังซี่ข่อยบ่มัก แต่ถ้าเขาตอบเหตุผลกลับมา เขาจะถามว่า เจ้าบ่มักข่อยจุดใด เจ้าบ่มักข่อยหม่องใดเขาว่าสุว่าเราตอบปุ๊บไม่ชอบอย่างนี้เขาก็จะพูดเหตุและผลให้ฟัง ดีบ่ดีเจ้าเป็นหมู่กันซ้ำได้ฮักกัน โอ้ข่อยถูกใจหลายสิ่งที่เจ้าตอบมาเว้ามา แต่เรื่องทำแบบนี้ หลายๆ คนเขาก็มี เอฟ ซี นะ อย่าลืมนะ คุณคิดผิดแล้วซุมื้อนี้มันเป็นโลกโซเชียล บางครั้งเรามองว่าเราไม่เห็นใคร เราไปทำคุณรู้ได้ไงว่า อาจสิมีกล้องจับเจ้าได้คือเก่าแล้วถามว่าคุณไปทำอย่างนั้นอ่ะ เจ้าขีดอ้อมเป็นสีคือสมเมดหลายได้ซ้ำเฮ็ดสีไหมนี่นั่น คิดดีๆเด้อครับ เด้อ การที่คุณไปทำอย่างนั้นคิดใหม่ทำใหม่อย่าหาเหตุสำหรับพี่น้องคันถามหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบ่พอใจอย่างสูงเลย เหตุการณ์นั่นคือบ่แม่นว่าเจ้าของนักเลงดอกคันสมมุติว่าเจ้าของย่างผ่านพอดีนะ โอ้ ผมว่าหนักอยู่เจ้านี่ อีหลีคือคือมันผมไม่ชอบสไตล์แบบนี้คือ คนเราถูกถูกผิดให้มาคุยกัน มันหมดยุคแล้วที่สิไปเฮ็ดจั่งซั้นมันบ่แม่นลูกผู้ชายแต่ตามสไตล์ผมถ้ามองมองในแง่ว่าถ้าทำอย่างนี้ ผมไม่โอเค คือมันมันไม่ใช่ไม่ใช่คนคนที่มีความคิดแล้ว คุณคุณยังไม่ความคิดยังไม่ผ่านวุฒิภาวะทางความคิดคุณยังไม่ถึง เสีย เสียไปหมด เสียชื่อ คืออย่าหาเฮ็ด แต่ผมคิดว่าซุมื้อนี้โลกโซเชียลมีกล้องครับพี่น้อง จั่งใดก็รู้ผมว่าอีกบ่โดน คิดว่าจั่งใดก็จับได้ คุณคิดผิดแล้วที่คุณมาทำแบบนี้ แต่สำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมองแล้วว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คือถ้าเป็นผมผมบ่พอใจ แต่แต่คิดว่าผมอยู่แถวนั้นพอดีสมมุติว่าผมไปเบิ่งยางมาพอดีจังหวะนั้น โอ้หนักอยู่เด้เจ้านี่คือคือผมผมว่าคุณคุณไม่คู่ควรที่จะเกิดเป็นคนด้วยซ้ำถ้าคุณคิดได้แค่นี้ มักบ่มักคนคุณก็ต้องไปคุยกับเขาไหมคุณคนที่ไม่มักบ่มักหยังเลยไปทำลายสิ่งของนี่ ผมว่าบ่เจริญ หมดแล้ว หมดหมดความคิดแบบนี้หมดบ่บ่เหลือแล้ว นักเลงครับ แต่ตีของตีโทรทัศน์ตีทีวีจังซี่ผมสำหรับผมผมว่าบ่โอเคคือคือเจ้าคือความคิดสู้ทำทำลายในสิ่งที่ไม่ตอบโต้ตัวเองนี่ คือคือบ่ผ่านนะทางความคิดบ่ค่อยผ่านปานใดป่วยเอาว่าง่ายป่วยทางความคิด เก่งกับหยังเก่งถือมีดไปฟันต้นไม้ตัดต้นไม้สิบ่ทุบของตีของตีรถคือคุณไม่ใช่ของจริง ของจริงเขาไม่ทำอย่างนั้น ถ้าแม่นถ้าแม่นเรียนเจ้าก็กำลังเรียนอนุบาลอยู่นะสไตล์นี้คือคุณกำลังเป็นเด็กอนุบาลคนหนึ่งที่กระทำแบบนี้ ถ้าคนเขาเก่งจริงเขาเดินไปต่อหน้าคนที่สามารถตอบโต้ด้วย ได้บ่แม่นว่ายางไปเฮ็ดจังซี่มันมันบ่ถูกผมบ่อยากสิบรรยายหลายว่าเหตุการณ์นี้คือไม่คู่ควร ก่อนอื่นก็ขอให้เองจี้พี่เองจี้สามารถจับคนที่ทำแบบนี้ให้ได้เร็วที่สุด แล้วท่านที่ถูกจับนะ ผมเชื่อเลยว่าเจ้าเกือบบ่มีที่ยืนเลย เจ้าเป็นคนที่ป่วยทางความคิดอยู่ ชอบไม่ชอบอะไรไปหาทำลายข้าวของคนนี่บ่ผ่าน ถ้าเขาจับได้หมดหนักนะ หมดเยอะเลยนะ ไปขีดขีดขีดสีแนวนั้นน่ะอีหลี ผมว่าน่าจะเป็นขวดด้วยซ้ำถ้าสีกินลึกมันบ่ได้ว่าไปขัดธรรมดาเด้ ถ้าสีกินลึกมันลึกเข้าไปถึงข้างในมันต้องทำใหม่เด้ สีมันมีหลายแบบเด้บ่แม่นสิไปต่อยต่อยก็แล้วเด้ ถ้าขูดบางๆมันขาดแล้วมันหายก็แล้วไปแต่ถ้ามันกินลึกอะอาจจะเป็นฝาฝาที่ว่าฝาฝาโคกฝาหยังก็ได้ หรือแม้กระทั่งน่าจะเป็นพวกฝาไอ้หยังโซดาบ่ครับสิไม่คู่ควรอย่างยิ่ง ผมบอกตรงนี้เลยว่าอย่าหาเฮ็ด สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอให้พี่น้องเฮาที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอให้มีความสุขเจริญเจริญด้วยๆทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญวันนี้ก็ขอให้หลาหน่อยพักผ่อนเต็มที่มีแห้งสู่เด้อสุดท้ายท้ายสุดขอพี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับ สวัสดีครับ